ทำการบ้านบ้างอ่านหนังสือ
สวัสดีครับ อืม วันนี้ ช่อง ของร้อยสไตล์นาวินนะครับนะ ผมมาเสนอเมนู อืมผัดผักเหลียงกับน้ำมันหอยนะครับนะ อืม ก่อนอื่นเราตั้งทาก่อนครับนี่ครับเรียกว่าน้ำมันใส่ทาไปเลยนะครับนะ น้ำมันใส่ทาครับนี่อ๋อ นี่น้ำแห้งนิดครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้แหล่ทาจัดๆกับนะนี่นะครับ อืม นี่ครับทา อืมบอกว่าเก่งสีชมพูนะครับนะวันนี้นะ ชีวิตต้องมีสีสันครับอ่าเราเอาน้ำมันใส่ทาไปเลยครับ ว่ำเข้าไปเลยครับ อืม นี่ นี่ครับน้ำมันใส่ทาครับ นี่ เล่น้ำมันไหลร้อนนะครับนะ นี่ตั้งก่อนครับน้ำมัน น้ำมันร้อน คลักๆเลยครับโอ้ชูดจังเลยวะ เปิดแก๊สเลยครับ แรงความร้อนครับ พอน้ำมันร้อนเลยครับโอ้ใส่หัวเทียมไปเลยครับอ้าว นี่นะครับนะใส่หัวเทียมครับ หัวเทียมซับครับ นี่ครับเจียวหัวเทียมหอมไม่พอเรื่องๆนะครับนะ นี่ครับแหล่เมนูชัดๆครับ เอา ถ้าหน้าหวานใหญ่แดงลานี่ผมว่า เล่รุ่งเลย อ๋อพอมาเรื่องเลยครับเราใส่ ผักเลี้ยงเลยครับ ว่ำเขาเลยครับ โอ้ หยุดตายขึ้นบนครับนะ นี่ว่าพอผักเลี้ยงนั้นเสร็จเลยครับเราก็ใส่น้ำนิดนึงครับ ก็ถือว่าลงไม่ใส่น้ำครับผักเลี้ยงมันไม่สุกนะครับนะ เราต้องใส่น้ำครับแล่พอประมาณนะครับนะ ให้แต่ว่าเออ พอผักเลี้ยงแห้งผักออกมาจากพอน้ำแห้งผักเลี้ยงสุกนะครับนะแรงพิษแรงโตกนะครับนะ นี่ครับ นี่บอกว่าพอพักเราพลิกไปพลิกมาวันนี้ครับเราเล่นะครับนะให้ผัก เลี้ยงทุกไอ้ถั่วครับเราก็ย่ายย่ายผักเลี้ยงครับ เนี่ยแต่ว่าผักเลี้ยงกอบนกอหลังมันไม่ค่อยทุกนะครับนะ เราก็แยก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 ออกครับ ให้มันไอ้ถั่วเลยนะครับนะ น้องคนก็ว่าเออ ผัดผักเลี้ยงกับเคยร้อยครับร้อยจริงครับแต่ว่าผมกินมาไล่มือเลยนะครับนะ ซึ่งก็เลยเยี่ยนเยียดอื่นๆนะครับ ซึ่งก็ วันนี้ก็ อันนี้ที่ครับ ผัดกับ มันห้อยที่ครับเอาเปรี้ยวๆเลยครับไม่ต้องลีลาเลยมาครับเคยไม่ต้องวันนี้ นี่ครับเล่แต่ว่าซุปไอ้ถั่วนะครับนะ นี่ครับ เป็นกันเรา ใส่เลยครับ ซอสปรุงรส ใครชอบสีอะไรก็ใส่สีนั้นครับนะ นี่ผมไม่ได้โฆษณาให้ก็นะครับนะ เลยปริมาณ เกลือแต่ใครชอบเป็นพื้นนะครับนะ นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้คือแป้งว่านครับแป้งว่านหรือว่าผงชูรสครับ ใส่เลยครับ น้ำมันหอยครับใส่ครับน้ำมันหอยครับ เมื่อแต่ว่าเคยชอบเป็ดเป็ดก็ใส่ปลีน้อยๆครับปลีสดนะครับแต่นี่ก็ ไม่ผือครับผมก็เอาสไตล์ของผมนะครับนะ นี่ครับปรุงรสด้วยน้ำตาลน้อยๆครับ เลยน้ำเถือกๆนี่ครับเลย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 ครับ อืม อืมครับ นี่มันแห้งเกินครับ แห้งแรงครับพักไม่ค่อยสุกครับเราก็ใส่น้ำตะกี้ลาครับ เราเคยทำไอ้ผักเลี้ยงนี่ผัด ผัดน้ำมันหอยกินเล่นก็ได้ครับหรือว่ากินกับข้าวกินน้ำน้ำชุบก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมเขากินเล่นนะครับนะ กินเอาจริงนะไม่ใช่กินเล่น เนี่ยครับ เสร็จสับแล้วกะ ชิมกันแล้วนะครับนะ นี่รสชาติครับ กินโลนจนกลางครับ เราคนเราข้างและคนที่เรารักนะครับนะ นี่ครับลองชิมเลยครับนะ อืม นี่ก็ เดี๋ยวปิดตีนะ ข้างบนแห้งข้างหลังไม่เปียกเลย น้ำก็เติมๆนิดก่อนครับ ชิมเลยครับนะ อืม ไม่เลยฮอกพี่น้องเอ้ยแต่ โรยเลย นี่ครับ สักนิดกันเลยนะ นี่มันมันนั่นเกินนะครับนะนี่ก็ใส่น้ำอีกนิดนึงแล้ว นี่ครับนะ นี่ก็ได้มาชิมนะครับนะนี่นะ นี่ครับ ชิมลงเลยว่า ร้อยเป็นเปลือก อาโต้ยอาโต้ยอาโต้ยพี่น้องเอ้ยจ้าอาโอ้ยสุดยอดครับร้อยร้อยร้อยพี่น้องครับ นี่คือว่าผมกินเล่นนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับเอออันนี้ผมก็แบ่งนะครับนะก็แบ่งไว้ให้คนข้างล่างนิดนึงครับ ไม่ว่าเรากินอะไรครับ เราต้องยัดไว้ให้คนข้างล่างมั่งครับไม่ใช่ว่าเออกินแต่ส่วนมดนะครับนะเรายัดไว้คนข้างล่างกินกันครับ นี่ครับนะ จับอันนี้รูดเลยพี่น้อง นี่ ผมผมกินเล่นนะครับนะนี่ ทำกินเล่นในผมนี่ อืมไม่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยอืม ครับ อืมอร่อยไหมพี่น้อง อืม อ๋อ ไม่ว่าทำอะไรนะพี่น้องนะ ทำด้วยใจรักครับ แล้วสิ่งนั้นมันจะมีความสุขกับ หลักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เรารักครับ กับข้าวก็เหมือนกันครับ ผมทำด้วยใจครับผมใจใส่ครับมันจะออกมาร้อยไปนี้เลยครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับนะที่ ติดตามและกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ นะครับนะเพื่อเป็นแรงใจ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับคลิปหน้าครับ มาชมกันครับว่าผมจะมีเมนูอะไรให้พี่น้อง ได้กินได้ชิม ได้ชมไปกับผมนะครับนะคลิปนี้ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อร่อยอย่างนี้ นี่ครับเด็ดเตียงดีใบดีไว้นี่ครับ แต่สุดยอดครับ ผักเลี้ยงครับ ผักเลี้ยงน้ำมันห้อยนะครับนะ อืม อืม ได้แรงเลย เอาครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับนะครับขอบคุณมากครับ